รับแบบไหนครับมีชุด35จะ3ชุด100นะครับแล้วก็จะมีชุดรวมทุกอย่างครับชุด60ใหญ่100นะครับ
เก๋า ขนมจีบ กุ้งสาหร่ายหมู
เอาห้าเก่ากับกุ้งรวมกัน เป็นราคา60 บาทนะครับ ครับผม เอาแค่ฮะเก่ากุ้งนะครับ ครับผม
ขายยังไงคะ
แป๊บนึงนะครับ ฮะเก๋า ทำมาจากกุ้งเนี่ยแหละครับแต่ว่าตัวแป้งมันจะเป็นแป้งตั้งหมี่
อ๋อมาถามสูตรเขาไปทำขายไง
แกกินสองรอบละไม่รู้ ขอโทษครับ เข้าไปแล้วครับ ตอน3 40 40นะครับ
ร้อยมาแล้วปันเขาว่า
มันจะเป็นชุดนะครับมีชุดรวมทุกอย่างนะครับอันนี้60 บาทชุดใหญ่ 100 นะครับแล้วก็
รวมทุกอย่าง เอารวมทุกอย่าง
รวมทุกอย่างเอาเล็กหรือใหญ่ครับเล็ก 60ใหญ่ 100ได้ครับใส่ถ้วยทันเลยเนาะ
เอา 60 จ้ะ แล้วลองกินหลายๆอย่าง
ได้ครับ
เพิ่งจะเข้ามา เพิ่งจะเคยมาอัมพวาดูดิอะไรจะอร่อย นี่เขาเรียกอะไรติ่มซำหรือขนมจีบอะไรเรียกติ่มซำ
ติดตามครับ
ขายดีไหมคะ
ไปแปดครับ เรื่อยๆครับผม
อ๋อ
จะคนเยอะช่วงเย็นครับ
คนเยอะช่วงเย็นเขาตลาดนี้ปิดกี่โมงอ่ะ
ใช่ครับ ประมาณ3 ทุ่มครับ
3 ทุ่มโอ้เดินสบายเนาะป้าก็ว่าโอ้เย็นแล้วจะเดินได้เปล่า
ครับ ยิ่งเย็นยิ่งเยอะครับ
เนาะน้องใจดีแถมให้ด้วย เดี๋ยวเราชิมกัน
ครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวไปคุณลุงชิมฮะเก่าแล้ว น้องเขาแถมมาให้ด้วยนะอร่อยไหมคุณลุง คุณลุงบอกอร่อย นี่ใครมา ตลาดน้ำอัมพวาก็มาอุดหนุนน้องเขานะคุณลุงบอกว่าอร่อย ร้านยืนยง
ไปดูน้ำเลไล